มาก็กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมกับเช้าวันที่ 16 เนาะวันนี้ฮานอยนะครับผม มีมาฝากเหมือนเดิมเมื่อวานนี้ต้องขออภัยจริงๆที่ ไป เน้น 89 ซึ่ง ยังคิดอยู่ว่ามันจะหมดหรือเปล่าเพราะมันมาวันก่อนนั้นเยอะไป 2 วันก่อนมันมาเยอะ นะครับ 89 เมื่อวาน 8 มา แต่มาแบบกระปิดกระปอยนะครับ 8 กับ 9 เนาะ ก็มีเฉพาะกิจมาอะไรเฉพาะกิจเมื่อวาน 4503 เนาะ4503 ผมเลือกเด่นตัวนี้มาหลุดนะครับเฉพาะกิจนี่เด่นรอบก่อนนะ กาชาด เมื่อวานมา 84 เนี่ยมันมีเด่น 8 ซึ่งให้ 2 ดาวนะก็เด่นเข้านะครับตัวเจาะไม่มี 84 นะตัดออก แล้วก็ พิเศษ 22 กับ 21เล่นได้อย่างนี้นะ มา 2 บน 2 ล่างเลยนะครับเด่นรอบนี้มานะครับ ส่วนปกตินั้นออก 65 ล่างและ 55 บนนะ เข้าเด่นอีกแล้วนะครับ เด่นรอบนี้มานะครับ สายเหนื่อย เด่นรอบสายเหนื่อย ไปถึง VIP 40 กับ 36 นะครับเข้าเด่นนะครับเด่นผมมานะ แล้วก็พัฒนา 1813 นะก็ไม่ออก 83 นะครับ แล้วก็ 09 เด่นผมมา ก็ไม่มีเด่นไม่มาเฉพาะกิจอย่างเดียวนะครับ 78 นอกนั้นเด่น 89 23 67 23 89 เด่นรอบเอาอยู่นะครับส่วนตัวเจาะนั้นเมื่อวานผม ก็คือ ตัวเด่นมันไม่ซ้ำกันนะเมื่อวานผมค่อนข้างที่จะเจาะยากนะครับคือไม่รู้ว่าจะเลือก รอบไหนมาเป็นตัวเด่นก็เลยไปเลือก 89 ซึ่งให้มาประกบกับ 2367 แต่มันไม่มาตัวประกบนี้นะครับนะ89 วันก่อนมาหมดแล้วก็เลยไม่มา ต้องขออภัยเมื่อวาน8กับ9มาเด่นอยู่ มามี8มี9แต่ตัวเจาะมันไม่มีนะครับ09 อย่างนี้84 อย่างนี้นะครับ เมื่อวานเด่นรอบมันกระจายนะครับ ก็เด่นรอบมาหลุดแค่เฉพาะกิจอย่างเดียวนอกนั้นเด่นรอบผมเข้าหมดนะครับ ตัวเลขพอมันมาแบบนี้มันค่อนข้างที่จะเจาะยาก <laughs> มันไม่ เด่นจ๋ามาแล้ว คิดไว้อยู่เมื่อวานนี้ถ้าหลุดก็คือน่าจะหลุด แบบ เจ็บๆแน่จริงนะครับต้องขออภัยเมื่อวานวันนี้ขอแก้ตัวใหม่นะครับนะ เลือก คัดสรรให้ดีแล้ว <laughs> โอเคสำหรับเด่นวันนี้ผมขอเลือกชุดนี้เพราะว่าตัวเลขรอบนี้น่าจะมาเพราะเด่นชนกันนะครับ เลือกรอบนี้เลยเอาให้เลือก7กับ8นะครับเป็นตัวเด่นเนาะ ดูตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะผมให้ เจาะไปที่72 73 79 78 81 82นะครับ83 84แล้วก็89นะครับ3ตัวนะครับ3ตัวขอเจาะไปที่982นะครับวันนี้2มีเด่นหลายรอบอยู่นะครับ ก็เลือก982ก็แล้วกันนะครับเป็น ชุด3ตัวแตกนะครับ เลือก982นะครับ ตัวเน้นก็จะมี82 89 72 79 78นะครับ72 79 82 78 89นี่แหละประมาณนี้ตัวเด่นของเขานะครับนะ9ชุด9ชุดคอยคุมอยู่ทั้ง 4-5 รอบนะ <laughs> นะครับก็9ชุดถือว่าไม่เยอะนะเพราะมันคุมทุกรอบเลย คุมทุกรอบนี่ 5-6 รอบนี่ โอ้ จริงๆต้อง10กว่าชุดนะ <laughs> บางสำนักให้10 20ยิ่งถ้าผมเจาะรอบมันจะเยอะกว่านี้แต่อันนี้คือ นะคัดแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะ ต้องคัดแบบเป๊ะจริงๆอ่ะถึงจะเรียกเอามาให้มันเข้าเกือบทุกรอบได้นะอย่างเช่นตัวเนี้ยเข้าอย่างน้อย3รอบ4รอบอะไรประมาณนี้ นะมันต้องคัดตัวเด่นไปผสมกันนะครับว่าจะเลือกตัวเด่นรอบไหนมาเป็นตัวชูหน่อยนะครับเป็นเด่นที่สุด แล้วก็ไปจับประกบคู่ถ้ามันมารันตัวเลขนี้ก็ง่ายหน่อยนะ เช่นมา7ก็7ยาว8ก็8ยาวเหมือนวันก่อน8กับ9อย่างเงี้ย นะแต่ถ้ามาแบบกระโดดเนี่ยกระโดดปุ๊บเนี่ยมันจะยากเลยเดี๋ยวมา5เดี๋ยวมา8เดี๋ยวมา0เดี๋ยวมา1เนี่ย นี่แหละนะงานยากของ <laughs> คนคำนวณนะครับวางแนวทางนะครับถ้ามันมากระโดด เพราะฉะนั้นก็มองเด่นรอบไว้ด้วยนะเด่นรอบเมื่อวานนี้มาดีมากนะครับก็พลาดแค่ เด่นเฉพาะกิจนะครับอันนี้คือชุดเด่นนะครับใครจะ ถ้าเป็นสายเหนื่อยก็จะนะปังอย่างเช่นปกติเมื่อวานก็6มาพิเศษนี่2บน2ล่างนะ VP ก็3พัฒนาก็ติด9นะครับโอเค ทีนี้มาดูผมไล่แต่เฉพาะกิจก่อนนะครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ VIP แล้วก็พัฒนานะครับ มาดูเด่นรอบก่อนนะครับ เฉพาะกิจวันนี้เขาเด่นนี่สูตรเฉพาะกิจมันมีหลุดไปวันหรือ2วันนี่นะ แต่หลังจากนั้นมันก็เดินดีนะครับสูตรนี้ซึ่งผมใช้ประจำอยู่ รอบนี้น่าจะกลับมาเดินเหมือนเดิมนะครับก็คือ0กับ1นะครับถ้า0กับ1ถ้าประกบมันจะมีอะไร18ตัวเดียวเองนะ เฉพาะกิจ ส่วนกาชาดมันจะเด่นไปที่89นะครับ กาชาดเด่นที่89พิเศษเขาจะเด่นที่12นะครับ อ่ะทีนี้มาดู นี่ มาดู เด่นนะครับเด่นรอบอันนี้คือชุดเด่น ที่ผมคัดให้72 79 78 82 89นะครับ ทีนี้มาดูเด่นรอบนะครับนี่ผมลงไว้ให้เรียบร้อยนะครับตัดคลิปมาก็มีเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจจะเด่นที่01นะครับกาชาด89พิเศษ12ปกติ78 VIP 89นะครับพัฒนา78นะครับอันนี้คือเด่นรอบเมื่อวานนี้มาดีนะครับเด่นรอบนี้ก็ตามนี้ เมื่อวานหลุดแค่เฉพาะกิจนะครับเด่นรอบ วันนี้ก็ลองเทียบดูนะครับเด่นรอบไหนที่เด่นที่สุดนะครับตรงนี้ผมมองไปที่ปกติน่าจะเป็นที่78ซึ่งเข้ากับชุดเด่นนี้ แล้วก็จะมีพัฒนานะครับ พัฒนามี78ด้วย VIP มี89เนี่ย VIP ก็โอเคได้นะครับ พิเศษมี1 2ไม่รู้จะประกบคู่ได้หรือเปล่าผมเน้นเนี่ย3รอบหลังปกติ VIP พัฒนานะครับ VIP 89เลยเหรอโอ้ถ้า8มา เป็น89ที่ผมเจาะให้นะครับก็โอเคนะครับ อันนี้2ดาว2ดาว1ดาวนอกนั้น ไม่ให้ดาวดีกว่านะครับก็จะมีกาชาด <coughs> นะครับมี89ก็รอลุ้นเล็กๆนะครับกาชาดก็พอได้นะครับ นี่ นอกนั้นเนี่ยอย่างเฉพาะกิจนี่ไม่รู้จะเป็น18ได้หรือเปล่า พิเศษนี่จะเป็น18 82 72ได้เปล่าก็รอลุ้นนะครับพิเศษเนี่ย <coughs> แต่ชุดเด่นก็คือ1กับ2นะครับ เนาะก็ตามนี้สำหรับเด่นรอบนะครับ982นี่รอบไหนน่ามามากที่สุด ได้ลุ้นหลายรอบอยู่นะอย่างพิเศษอะไรมันมีเนี่ย82ได้นะครับ แล้วก็ V กับพัดเนี่ยมันจะมีเด่นเห็นไหม89อันนี้78นะครับปกตินี่รอลุ้นปกติช่วงหลัง สูตรปกติเมื่อก่อนมันจะ ทำยากนิดนึงช่วงหลังมานี่ผมว่านั้นน่ามองอยู่นะครับก็7กับ8วันนี้ประกบกับ2 3ได้ไหมโอเคเลยนะ2 3นะครับ โอเคนะครับก็ขอโชคดีทุกคนสำหรับใครที่ลุ้น ฮานอยนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้โชคดีทุกคนนะครับฝากนิดนึงใครที่ตามรัฐบาลไทยนะไป ตามได้ที่ช่องสูตรลับนำโชคนะครับผมนะผมสรุปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไปดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ